เดี๋ยววันนี้มาเปิดบ้านตัวเองนะคะ เดี๋ยวรอคุณตำรวจ แล้วก็ตอนนี้ไปลงบันทึกประจำวันไว้แล้วเรียบร้อย ก็จะเข้าบ้านตัวเองยังเข้าไม่ได้เลยนะคะ ต้องรอตำรวจแล้วก็ไปลงบันทึกประจำวันไว้ คือเรื่องมันยาวมาก เดี๋ยวจะค่อยเล่าให้ฟังทีละนิด
เมื่อกี้
ได้พี่ทอมาเป็นพยานด้วยเหรอ
ถุงมือก็ไม่มีขายเซเว่นเนี้ย
มาแล้ว
เขาจะได้ย้ายของเข้า บอกเขาไปเลยในทำนองเนี้ย
เราก็บอกจะเข้าเรากำหนดเวลาให้เขาได้
ครับกำหนดสายบอกว่าจะมา
แต่ก่อนเขาบอกว่าโดนจับคดีอาชญากรรมข้ามชาติค้ายาล่ะ ที่สหรัฐ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของกุ๊กกี้นะคะ วันนี้กี้ก็จะมาบอกว่ากี้ได้บ้านคืนแล้วค่ะ ส่วนสภาพบ้านนะเป็นยังไงก็จริงๆมันก็ยังโอเคอยู่นะ ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ แต่ว่าขอเล่าแค่แบบแค่คร่าวๆพอนะคะ เพราะกี้ไม่อยากจะแบบมีปัญหาอะไรอย่างนี้เนาะ ก็คือปล่อยบ้านเช่าให้คนเช่าไปค่ะทุกคน แล้วทีนี้คนเช่าบ้านน่ะแม่งถูกตำรวจบุกจับคาบ้านเลยเว้ย แล้วแบบ คือมันเป็นเรื่องที่แบบค่อนข้างที่จะใหญ่มากเลยนะคะ แล้วเขาก็ถูกส่งกลับประเทศของเขาไปนะคะมันก็เป็นเรื่องที่แบบไม่อยากพูดถึงอะคือเหมือนแบบเขาทำผิดกฎหมายอะไรอย่างงี้เนาะแล้วทีนี้เราก็เหมือนแบบมารู้ความจริงจากคนสวนเว้ยว่าแบบมันเกิดนู่นนี่นั่นขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ เราก็เลยแบบโอเคเดี๋ยวเราจะเอาบ้านคืนแล้วอะไรอย่างงี้นะ เพราะว่ามันก็ใกล้ครบกำหนดสัญญา1ปีพอดีนะคะ ก็เลยโอเคถือว่าเป็นเรื่องที่อะไรที่มันไม่ดีก็ถือว่าแล้วกันไปนะคะ ภายในปีนี้ แล้วก็เตือนภัยสำหรับคนที่แบบอยากจะปล่อยบ้านเช่าหรืออะไรนี้ก็ดูคนเช่าบ้านให้ดีๆแล้วกันเนาะ จะได้แบบไม่ต้องมาเจออะไรแบบกี้นะคะ แต่ว่าเอาจริงๆกี้ก็คิดว่ามันก็เป็นเรื่องดีนะคะ เพราะว่ากี้ก็ได้บ้านคืนเร็วกว่าปกตินะคะ แต่ว่าก่อนที่แบบจะได้บ้านคืนหรืออะไรเนี่ยก็ต้องแบบมีการไปแจ้งความ มีการไปให้ปากคำอะไรที่แบบกับเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยประมาณนี้เนาะ ประมาณนั้นค่ะทุกคน ไม่อยากจะแบบพูดอะไรเยอะนะคะ ก็เอาเป็นว่าดูดีๆแล้วกันว่าเวลาใครมาเช่าบ้านอะไรอย่างเงี้ย เอกสารอะไรต้องครบ แล้วก็สัญญาอะไรก็ต้องทำให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็การรับเงินเนี่ยก็แนะนำว่าให้เป็นการโอนเงินแบบมีหลักฐานเนาะ ประมาณนี้ เดี๋ยวจะพาชมสภาพบ้านแบบเรียวๆ แล้ววันนี้ก็แบบดูเรียวมากๆนะคะ เมื่อกี้ไปซื้ออุปกรณ์ทำความสะอาดมานะคะ เอาประมาณนี้ก่อน เพราะว่าตอนนี้คือเงินไม่ค่อยมีทุกคน เอาจริงๆนะ เรียวๆเลยไม่ค่อยมีเงินเท่าไหร่ แล้วก็ของบางอย่างที่ต้องใช้ทำความสะอาดอาจจะต้องเป็นของที่แบบคนเช่าบ้านทิ้งเอาไว้ด้วยนะคะอย่างเช่นไม้ม็อบอะไรประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็จะดูเรียวๆหน่อยค่ะทุกคน ก็วันนี้แหละจะมาทำความสะอาดบ้านด้วยตัวเองนะคะ เอาเป็นเหมือนแบบเอาเป็นเหมือนทำความสะอาดแบบคร่าวๆไปก่อน เพราะว่าจริงๆแล้วมันจะต้องมี อะไรอีกเยอะนะคะ อย่างเช่นล้างแอร์แล้วก็ดูดฝุ่นเขาเรียกว่าอะไรนะ ดูดไรฝุ่นเตียงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เออ ประมาณนี้อันนั้นซึ่งทำเองไม่เป็น อันเนี้ยคือฝุ่นแบบตรงแอร์ตรงเนี้ย หนามากทุกคนเห็นปะ เออ แต่ว่าตอนเนี้ยก็คืออยากจะรีบทำให้มันแบบเร็วที่สุดนะคะ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะทำเองคร่าวๆก่อนห้องไหนที่มันทำได้ง่ายๆอ่ะเออเดี๋ยวจะทำเองก่อน แล้วก็ยังไม่ค่อยอยากจ้างแม่บ้านเท่าไหร่เพราะว่าจริงๆตอนนี้ไม่ค่อยมีเงินเลยทุกคนสปอนสามารถเข้าได้เลยนะคะ ยินดีรีวิวให้นะคะ แต่ว่าคลิปเนี้ย ไม่มีอะไรสปอนกี้เลยเว้ยทุกคนเดี๋ยวจะพาไปดูว่าการทำความสะอาดบ้านเนี่ยมันประมาณไหนยังไงนะคะ วันนี้ก็หน้าสดก็ เรียวๆเนาะทุกคนคือจริงๆเราสวยกว่านี้นะ แต่ว่าวันนี้เราหน้าสดก็ประมาณนี้นะคะ โอเค เริ่มเลยทุกคนแล้วจะบอกว่า ตอนนี้เป็นหวัดด้วย เพราะว่าไม่รู้เพราะอะไรเมื่อวานบินมาสี่ land คือแบบน้ำมูกไหลตลอดทางเลยเพื่อนๆแล้วมันแบบ เออมันเหนื่อยมากเว้ยทุกคนวันนี้ก็เป็นวันหยุด วันเดียวนะคะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปบินต่อ เราก็ต้องรีบทำ ตรงเนี้ยให้มันเสร็จๆไปเนาะเออจะได้รีบย้ายเข้ามาอยู่แบบ100%ค่ะ ก็เดี๋ยวจะเริ่มจากห้องนี้ก่อนเนาะห้องนี้ก็คือ ยังไม่มีอะไรนะ มีแค่แอร์แล้วก็ มีแค่ตู้นะคะ อันนี้ก็น่าจะแบบเช็ดธรรมดาปกติแหละ แล้วก็เดี๋ยวจะไปที่ห้องนอนนะคะ อันนี้ห้องนอนแม่แต่กี้นอนห้องนี้อยู่นะ อันนี้จะเป็นห้องนอน master bedroom นะคะ เดี๋ยวจะมาทำความสะอาดพวกโต๊ะ เตียง เออเตียงไม่ได้ พวก closet ต่างๆนะคะ แล้วก็ห้องน้ำนะคะ clean ห้องน้ำที่เมืองเหงียนไปแล้ว เดี๋ยวรอบนี้กลับมาทำความสะอาดบ้านตัวเองไงมันต้องดีกว่าเดิมแน่นอน เริ่มกันเลยดีกว่า เดี๋ยวหาผ้ามาเช็ดก่อน ห้องนี้จริงๆคือไม่มีอะไรเลยทุกคนก็คือเดี๋ยวกะว่าถ้ากลับมาใช่ไหมเดี๋ยวกะว่าจะจัดห้องเนี้ยให้มันเป็นห้องที่แบบดูเป็นสตูดิโอในการถ่ายงานมากกว่านี้นะคะจริงๆตั้งใจเอาไว้แบบนานมากแล้วแต่ตอนนั้นก็ไม่มีเงิน ตอนนี้ก็ไม่มีเงิน แต่ก็มี plan เอาไว้ค่ะ คือแบบอาจจะเหนื่อยเพราะว่าทำงานเยอะต้องตัดคลิปเยอะ คลิปนี้อาจจะแบบตัดได้ไม่ถูกใจเพื่อนๆต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ ผ้าก็คือแบบดูดำมาก โอ้ยไม่สบายด้วยอ่ะทุกคน โอ๊ย
One eternity later.
ใครบอกงานบ้านไม่เหนื่อยวะเหนื่อยมาก นี่ยังไม่เสร็จเลยนะ เพิ่งได้แค่สองห้อง เหลือห้องน้ำ เหลือห้องครัว ห้องครัวก็คือต้องล้างตู้เย็นด้วย เครื่องซักผ้าด้วย
Much, much, much later.
เรียบร้อย สะอาดเวอร์ ก็ไม่สะอาดขนาดนั้น แต่ก็ถือว่าโอเคนะ ได้อยู่นะคะ ประมาณนี้ เหนื่อยมากทุกคน ยังไม่จบนะคะ ยังมีอีกหลายห้อง แต่ตอนนี้ไม่ไหวแล้วขอนั่งพักก่อน คลิปนี้พักแค่นี้ก่อนนะทุกคน ไม่ไหวจริงๆแล้ว เดี๋ยวมาต่อคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ดูค่ะทุกคน สภาพตอนนี้คือไม่ไหวจริงๆแล้ว แล้วน้ำมูกไหลตลอดเวลานะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ เดี๋ยวยังไงจะมาอัปเดตคลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย เสียงยังไม่มีเลยเนี่ย